สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น งานล้างแอร์นะครับ วันนี้เป็นงานแรกนะครับ ใช้ รถตู้นะครับ มา ทำงานนะครับ เป็นรถ service นะครับ วันนี้ออกงานแรกนะครับ วันนี้เป็น ล้างแอร์เป็น แอร์ TCL นะฮะ ตัวนี้เนี่ย เป็น TCL ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดกันนะครับ ตัวนี้ก็คนถ่ายเป็นคนติดตั้งเองนะฮะ ต่อปั๊มก่อนนะครับ ของผมจะเป็นลักษณะสวมเร็วนะครับทำเป็น ท่อสวมเร็วนะครับ จะ สะดวกการต่อนะฮะ สำหรับท่อไอ สายฉีดน้ำนะครับ จะเป็น แบบนี้นะฮะ แบบนี้จะนิ่มดีนะฮะ ใช้ความยาวประมาณ 20 เมตร นี้ก็จะไปได้ไกลนะฮะ แต่วันนี้จะ ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้จะเปิดเครื่องทดลองก่อนนะฮะ เกิดเรา จะล้างแอร์นะครับ ให้เปิดเครื่องทดลองทุกครั้งนะครับ เผื่อเครื่องมีปัญหานะครับ วันนี้เป็นแอร์ ขนาด
24,000
24,000นะครับ
เริ่มใช่ดิ18,000
18,000วันนี้เป็นห้องรับแขกเลยนะครับ ห้องรับแขกก็เย็นดีอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น ตัว fix speed นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกเย็นดีมากนะฮะ ก็เปิดดูนะครับ ก็ ตันอยู่นะครับ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ ถือว่าตันนะครับ
โอเค เย็นปกติ
น่าจะเย็นปกติอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะ ปิดเบรกเกอร์กันนะครับ ตัวไหนเอ่ย ตัวสุดท้ายหรือเปล่า
อืมเอาไป
ไม่ใช่
ไฟบ้าน อืม
ตัวนี้ละ เปิดไม่ติดละ
กดรีโมท
มากดดูรีโมทดูอีกที เพื่อความมั่นใจ ไม่ติดแล้วครับตัวนี้แหละ ตัวที่ตัวตรงกลางนะ นี่นะ ก่อนล้างเราก็ปิดไฟก่อน
นะ เออน่าจะยังด้วย
มันจะได้ไม่อันตราย
เออปิดไฟก่อนค่อยทางไง อืม
ถ้าเกิดเรา
ปิดไฟน่ะอยู่จังเนาะ
ก่อนเราจะล้างนะครับให้เราลงเบรกเกอร์ทุกครั้งนะครับปิดเบรกเกอร์ก่อน
น่าบุรุษ
เพราะว่า ถ้าเราไม่ปิดเบรกเกอร์เนี่ย เราฉีดน้ำเนี่ยไฟจะดูดไฟรั่วนะครับ เป็นอันตรายนะถ้าเป็นอันตรายทั้งคนล้างด้วยและเครื่องด้วยนะครับเครื่องก็อาจจะเสียนะครับ คนล้างอาจจะโดนไฟดูดนะครับ ตอนนี้ก็เปิดฝาขึ้นมานะครับจะมีแผ่นกรองอยู่2ตัวนะครับ ฟิลเตอร์นะครับ เราก็จะเปิดเราก็จะ เอาน็อตข้างหน้าออกนะครับถอด
ดึง
ครับก็เราจะใช้มือสองข้างครับจับแล้วก็จะง้างออกด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น TCL ตัวนี้นะครับ ถอดฟิลเตอร์นะครับ ถอดฟิลเตอร์ออกก่อนนะครับ ฟิลเตอร์ก็จะตันพอสมควรอยู่นะครับ เอา ลงข้างนอก จะตันอยู่นะ ตอนนี้ก็จะเป็นถอดนะครับเราจะ กดล็อกตรงกลางนะฮะ จะมีล็อกตรงนี้ง่ายนะฮะ ถือว่าเขาออกแบบมาดีนะครับ TCL ไม่ธรรมดา แล้วก็กดตรงกลางนะครับแล้วก็กดด้านนั้นออกนะครับด้านนี้จะเป็น มอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็น เหลี่ยมล็อกมอเตอร์ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี ช่องนะครับแงะขึ้นมานะฮะ แงะขึ้นมาก็จะเจอเป็น สกรู2ตัวนะครับ ตอนนี้เราจะถอดตรงนี้ก่อนนะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ มันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้าเครื่องนี่นะครับ เขาจะมีที่ล็อกสายไว้เนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็จะปลดออกนะ ปลดออกนะครับตรงนี้จะห้อยไว้นะฮะ อันนี้ก็จะดึงนะครับใช้มือกดดึงออกมานะครับ ข้างบนนะครับจะเป็นล็อกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ จับข้างบนดึงขึ้นนะครับ จะให้ดูนะครับ จะเป็นล็อกนะครับ ดึงขึ้นนะครับ จะหลุดนะฮะ ลองขยับดูนะ นี่ครับลองขยับนะครับ ค่อยๆขยับหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์ใหม่นะครับอาจจะล็อกอาจจะแน่นหน่อย ค่อยๆดึงนะ แต่ถ้าเกิดแอร์เก่าเนี่ยต้อง ระวัง มากหน่อยนะครับ แอร์ใหม่นี่พลาสติกเขายังดีอยู่นะครับ อาจจะใช้ความ ดึงแรงหน่อย <laughs> ครับเป็นพลาสติกเขาจะ คือจะ พลาสติกเขาจะ แตกหักง่ายยากหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเพราะเป็นพลาสติกอย่างดีนะครับ แต่ถ้าเกิดหลายปีมาก็จะกรอบนะ เริ่มเหลืองมันก็จะเริ่มกรอบนะ รุ่นนี้จะถอดถาดน้ำทิ้งไม่ได้นะครับ มันจะติดเป็นชิ้นเดียวกันหมดนะตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยสกปรกนะครับวันนี้จะไม่ถอด พัดลมออกนะครับ
มันก็ลอกให้
ตรงรอบก็ไม่ค่อยตันเท่าไหร่นะฮะก็จะฉีดน้ำปกตินะฮะ ก็ถ้าเกิดเราล้างเองแนะนำอย่าไปถอดเยอะนะครับถอดเท่าที่จำเป็นนะครับ ตัวนี้ก็จะคลุมใช้ผ้าพลาสติกมาคลุม เป็นถุงพลาสติกถุง ขยะอะไรก็ได้นะครับคลุมแผงวงจรตรงนี้นะ ตอนนี้ก็จะเอาออกไปล้างข้างนอกนะฮะ ตอนนี้จะใช้ ผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมล้างแอร์ตัวนี้นะครับ จะสอดผ้าคลุมไว้ลงด้านล่างนะครับพยายามสอดเข้าไปที่ตรงเครื่องให้ได้นะฮะ ด้านล่างนะครับสอดให้เข้าไปนะครับ ให้ผ้าเข้าไปลึกๆนะครับ ถ้าเกิดเรา ด้านล่างมันสอดไม่ได้นี่น้ำจะ ไหลนะครับต้องสอดด้านล่างให้ได้นะ ข้างบนเราจะทำสายผ้าไว้นะครับเป็นห่วงไว้นะครับแล้วก็จะ ค่อยๆดึงนะฮะ แล้วก็มัด เข้าไว้ด้วยกันนะครับ วันนี้ ล้างตรงหน้าต่างพอดีนะครับก็วันนี้จะเอาน้ำออกนอกหน้าต่างเลยนะครับ ข้างบนมัดนะครับ ตรงนี้นะครับเราใช้เป็น ถุง พลาสติกนะครับเป็นถุงขยะนะครับคลุมไว้นะฮะ คลุมแผงวงจรไว้นะ เดี๋ยวจะไปเปิดน้ำข้างนอกนะครับ ล้างส่วนนี้ด้วยนะครับ วันนี้เป็นมือถือนะครับ แต่ติดคล้องสายคล้องนะครับ อาจจะมีสั่นหน่อยนะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้ Action Cam นะครับ ตอนนี้ก็ถอดสกรูด้านนอกนะครับ ก็เราอาจจะใช้เป็นตัวนี้นะครับถ้าใช้เราใช้เป็นไขควงนะครับ ไขควงไฟฟ้านะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ ต้องใช้แบบไขควงสั้น ตรงนี้จะมี 1 2 นะครับ 3 4 ครับ 5 6 นะครับ รุ่นนี้มี 6 ตัว 6 ชิ้น 6 ตัวนะครับ ก็พยายามถอดให้น้อยที่สุดนะครับ จะไม่ถอดเยอะนะครับ ถอดเยอะก็จะหลวมเยอะนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ล้างได้แล้วนะครับ อย่าไปถอดเยอะนะครับ ถอดเท่าที่เราจำเป็นนะครับ ถ้าเราถอดข้างหน้านะครับ มันจะถอดง่ายนะครับ ตัวนี้ถอดน็อตแล้วก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็จะดึงออกได้เลยนะ อันนี้อาจจะติดล็อกนิดนึง เดี๋ยวมันจะเป็นเงี่ยงล็อกไว้แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราไม่ถอดแล้วนะครับ เอาแค่นี้ละ แค่นี้นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ฉีดได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่น Fixed Speed นะครับ ข้างในจะไม่มีอะไรนะครับ จะมีแค่คอมเพรสเซอร์กับ capa นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มอเตอร์พัดลมก็จะเป็นแบบ AC ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็โดนน้ำได้นิดหน่อยนะครับ แต่อย่าให้มันโดนนะครับ เราก็จะคลุมถุงขยะ ถุงพลาสติกอะไรก็ได้นะ คลุมไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ถ้าเกิดเราไม่คลุมก็ได้นะครับ แต่ต้องระวัง ถ้าคลุมไว้จะดีนะครับ ตอนนี้คลุมแล้วครับ ใบพัดก็สะอาดดีนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเปิดน้ำนะครับ ตอนนี้ไล่อากาศก่อนนะครับ อากาศ ข้างในท่อนะครับ มันจะมีอากาศอยู่นะครับ ตอนนี้เราเปิดใหม่ๆนะครับ เปิด เครื่องใหม่ๆนะครับ ในมันจะเป็นอากาศ เราต้องเปิดน้ำกดให้น้ำออกก่อนนะครับ ตอนนี้เครื่องมันทำงานแล้วนะครับ พอเราปล่อยแล้วมันก็จะ ตัดนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็จะฉีด ตรงนี้นะ เราคอยระวังแค่เราไม่ฉีดโดนมอเตอร์พัดลมตรงๆนะครับ ด้านในตัวนี้นะสังเกตนะครับเนี่ยครับ
เปิดประตูมากกว่าเฮีย
มันจะมีรังครับมันจะมีรังตัวนี้นะครับเป็นรัง
ล้างไม่ค่อยมาก ถือว่าสะอาดดีครับ
ตรงนี้มันจะเป็นรัง ทำรังไว้เป็นรังดินนะครับ
ถ้าสกปรกมากก็ มันก็ไม่ค่อยดีเนาะ
ถ้าเกิดมันมาเกาะไว้ตรงนี้นะครับมันจะทำให้พัดลมมันเสียศูนย์แล้วมันจะสั่นนะครับ ตรงนี้นะครับ
ล้างประมาณนี้โอเคแล้วครับถ้าล้างเกินนี้
นี่ครับเขาทำรังอยู่ข้างในนะครับ ตัวแอร์ตัว Fixed Speed นี่นะครับก็ ส่วนมากเราก็ ล้างไม่ เราระวังแค่มอเตอร์อย่างเดียวนะครับ ส่วนอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอินเวอร์เตอร์แผงวงจรเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ระวังเฉพาะตัวมอเตอร์นะครับ ต้องดูด้วยว่าครับว่าเราล้างแอร์เป็นอินเวอร์เตอร์ไหมนะครับแต่ถ้าเป็นแอร์รุ่น Fixed Speed รุ่นนี้ล้างแบบนี้ได้ครับ ตรงนี้ก็มอเตอร์เราคลุม ผ้าไว้นะครับ โดนได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็สะอาดดีนะครับสะอาดเอี่ยมอ่องเลยครับ เราก็จะมาล้าง นี่ครับ
เดี๋ยว ตัวนี้เหมือนต้องเป่าอย่างเดียว
ตรงนี้อย่าลืมถอด ไอ้ กรอง PM 2.5 นะครับตัวนี้ใช้เป่านะครับ
อันนี้ต้องใช้เป่า
ตัวนี้ใช้น้ำได้นะครับ ตัวนี้นะครับให้เราฉีด สมมติว่าด้านนี้มันมาติดนะครับ เราต้องฉีดอีกด้านนึงครับ ถ้าฉีดด้านนี้มันจะเลอะมันจะฝัง เยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ให้ถอดนั้นฉีดด้านนี้นะครับ นะครับมันก็ไม่มีอะไรติดนะครับ หลุดออกหมดแล้วครับ ตัวนี้ให้กลับด้านด้วยนะครับ เราฉีดด้านนี้ก็กลับด้านนี้ด้วย ด้านนอกนี่ใช้ น้ำแรงดันน้ำแรงได้นะครับ ถ้าเกิดเราล้างด้านในต้อง ลดแรงดันน้ำนะครับ คอยจะล้มนะครับ ตรงนี้ ก็เช็ดด้วยนะครับสะอาดแล้วครับ ตอนนี้ผมก็จะ ใช้ ลมเป่านะครับ ใช้ blower เป่านะครับ โอเคนะครับถ้าเป็น แอร์ Fixed Speed นี่ ไม่ค่อยมีปัญหานะ โอเคนะครับ ก็ประกอบฝานะ
โอ้งามเงิน อาจจะนี่ผมหลาน
เกิดแดดไม่มีนะครับ เราก็ใช้เป่าก็ได้นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา ใส่สกรู ฉีดน้ำ นี่จะมืดหน่อยนะ วันนี้เครื่องมันไม่ค่อยสกปรกนะครับ แล้วก็ไม่ได้ ก็จะไม่มีได้ฉีดน้ำยากำจัดเมือกนะ เพราะว่าเครื่องมันแห้งแล้วก็สะอาดดีนะฮะ ก็จะฉีดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมฉีดถาดน้ำทิ้งด้วยนะครับ ด้านล่างก็จับอย่าลืมจับมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดเราฉีดกลมกระรอกนะฮะ ตัวนี้จะหาอะไรแขวนไว้ก็ได้นะฮะ ด้านล่างฉีดกรงกระรอกนะครับ เราใช้มือจับไว้ด้วยนะครับ เราจะใช้มือจับไม่ให้พัดลมหมุนนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ หมุนพัดลมไปด้วยนะฮะ ตอนนี้เรากดลงไปนะครับ ข้างบนดึงขึ้นสักหน่อยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ตอนนี้เข้าล็อกมาละ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการทำย้อนกลับนะครับเมื่อสักครู่ ตรงนี้อย่าลืมนะ
โอเค
อันนี้ก็จะจัดสายตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิหน้าเครื่อง ตรงนี้จะเป็น แสดงผล หน้าปัดเนี่ย ออกตรงอยู่ตรงฝานะครับ
แล้วก็ใส่ไป
ตรงนี้ก็จับสองข้างนะครับกดลงไปนะครับ
แล้วอันนี้
อันนี้ก็ใส่ตรงนี้นะฮะ จะเป็น แสดง หน้าจอนะครับ แสดงอุณหภูมินะครับ อันนี้ก็จะใส่ เดี๋ยวนะครับใส่ฟิลเตอร์ มันเข้า โอเคครับปิดฝาได้ ตัวนี้ก็จะเหลือ เป็นตัวนี้นะครับบานสวิง นะครับ ก็จะให้ใส่ด้านที่เป็นมอเตอร์ก่อนนะครับสวมเข้าไปนะครับ ตัวนี้เขาทำออกแบบมาดีนะครับตัวนี้ใส่ง่ายนะครับยี่ห้อแบรนด์นี้นะครับ ตัวนี้อันน่าชมเชยครับน่ายกย่องนะครับ ใส่ง่ายมากนะครับ นี่ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ประกอบนะครับตอนนี้เปิดเครื่องได้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเปิดเบรกเกอร์นะครับ นี่ครับเปิดเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ยินเสียงปี๊บนะครับ เขาจะเก็บบานไปเนาะเก็บบานนะครับ แล้วเราก็จะ ทดสอบกันนะครับรีโมทอยู่ไหนอยู่ตรงนี้เองในกระเป๋า เปิดครับนี่ครับ เริ่มทำงานครับ เราอยากให้มัน เย็นไวนะครับกดตรงนี้เลยครับเทอร์โบเลยนะครับ นี่ครับ เราจะมีรูปคน เบ่งกล้ามอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดสักครู่ให้ พัดลมให้คอยเย็นมันแห้งนะครับ เพื่อไม่ให้เกิด ไม่ให้มีกลิ่นนะครับ ล้างแอร์เสร็จต้องเปิดไว้อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนของน้ำอะไรทั้งหลายมันก็จะแห้งหมดนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปิดให้แห้งนี่ ปล่อยทิ้งไว้มันจะมีกลิ่นนะครับกลิ่นเหม็นนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จการล้างแอร์วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างนอกกันนะครับ ข้างนอกทำงานแล้วนะครับ นอกทำงานแล้วครับ เริ่มมีอุณหภูมิอุ่นๆแล้วนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหลายๆท่านมีแอร์รุ่นนี้ก็ ทำขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับล้างไม่ยากนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ